เป็นคนขี้อาย เป็นนักร้องได้ไหมเนี่ย คำตอบนะครับก็คือ ได้แน่นอนนะ เคยเห็นหลายคนนะครับหรืออย่างดูรายการเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับบางคนเขาก็ดูเป็นคนขี้อายเนาะแต่ว่า พอจับไมค์ถือไมค์ร้องเพลงปุ๊บเนี่ยโอ้โห นึกว่าผีเข้า <laughs> บางคนนี่พอถือไมค์ร้องเพลงปุ๊บเป็นอีกคนนึงไปเลยนึกว่าเหมือนองค์ลงอะไรเงี้ยนะ แต่คือเขาเรียกว่ามันเป็นการแสดงครับเวลาการแสดงกับการที่คนเราขี้อายในชีวิตประจำวันเนี่ยมันคนละเรื่องกันตัวผมเองผมก็ขี้อายแต่เวลาอยู่ต่อหน้าเวทีแสงไฟหรือที่ที่จัดไว้ให้เราเพื่อการแสดงเนี่ย ตรงนี้ผมจะไม่อาย เหมือนเขาเรียกว่า เหมือนเป็นวิญญาณศิลปินเข้าสิงเงี้ยนะฮะ ก็คือถามว่าถ้าขี้อายแล้ว เป็นนักร้องได้หรือไม่คำตอบนี้คือได้แน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าเรามีความพร้อมหรือไม่นะครับขยันฝึกหรือไม่ ถ้าเรา ซ้อมเพลงหรือไม่ตรงนี้รวมๆความทุกอย่างเวลาเราอยู่ต่อหน้าเวทีต่อหน้าไฟต่อหน้าคนดูเราจะมีความมั่นใจพอมีความมั่นใจปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็จะผ่านไปได้อย่างราบรื่นแน่นอน นะครับ ฉะนั้นแล้วใครที่ฉันขี้อายจังเลยอยากเป็นนักร้องอะแต่ฉันขี้อายเนี่ย กลัวจังเลยรับรองได้เลยนะครับ ฝึกอย่างในคลิปที่ในช่องผมมีหรือใน Facebook Fanpage ของผมก็ได้นะ จะลงไว้ทั้งสองช่องทางนะครับก็ ฝึกไว้เตรียมความพร้อมไว้ทุกอย่างแล้วพอทุกอย่างเราพร้อมแล้วเนี่ย ฝึกซ้อมเพลงที่เราจะร้องแล้วเนี่ย ถึงเวลาเราอยู่ต่อหน้าเวทีเราจะมั่นใจแล้วพอเรามั่นใจผลงานที่เราร้องมันจะออกมาดีไปตามด้วยนะครับ ฉะนั้น พอทุกอย่างมันออกมาดีคนตบมือเท่านั้นแหละ ความมั่นใจจะยิ่งพุ่งขึ้นทะยานขึ้นไปอีกเลยนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ฉะนั้นไม่ต้องอายไม่ต้องขี้อายอยู่ต่อหน้าไฟอยู่ต่อหน้าคนดูเนี่ยรับรองไม่อายแน่นอน
มันยอดมาก
แต่อยู่ที่ว่าเราจะกล้าขึ้นไปหรือเปล่าเราต้องก้าวข้ามจุดนี้ไปให้ได้เราต้องกล้าขึ้นไปบนเวทีต้องกล้าขึ้นไปร้องเพลงนะครับ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองแน่นอนครับ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube malisonchannel แล้วก็ Facebook Fanpage เดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับติดตามกันด้วยนะอยากรู้อยากถามเรื่องอะไรอยากฟังเรื่องไหน หรืออยากจะ ให้สอนเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือที่แฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ ตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ